ยินดีต้อนรับสู่ Beyond Gravity ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องดาวหางที่แบบโด่งดังมากๆดวงหนึ่งเลยนะครับ ดาวหางที่ บางทีในชีวิตเราอาจจะมีโอกาสเห็นแค่ครั้งเดียว หรืออาจจะ ไม่ได้เห็นเลยก็ได้ เป็นเหมือนปรากฏการณ์ที่ต้องรอคอยกันนานมาก
ใช่ค่ะ ดาวหางเฮเล่หรือ Halley's Comet เนี่ยแหละค่ะ คือมันไม่ใช่แค่แบบก้อนน้ำแข็งกับฝุ่นลอยๆ ในอวกาศธรรมดาธรรมดานะคะ แต่มันเป็นเหมือนหมุดหมายสำคัญเลย ทั้งทางดาราศาสตร์ แล้วก็ประวัติศาสตร์ด้วย เพราะว่ามันจะกลับมาให้เราเห็นทุกๆประมาณ76 ปี
76 ปี โห นานเหมือนกันนะครับ งั้นเรามาลงลึกกันหน่อยครับว่า จริง ๆ แล้วดาวหางฮัลลีนี่มันคืออะไรกันแน่ ข้อมูลที่เรามีคือมันเป็นก้อนน้ำแข็ง ฝุ่น แก๊ส ขนาดใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็โคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นวงรีมาก
ถูกต้องค่ะ เป็นวงรีที่ยืดมากๆเลย ทำให้มันใช้เวลานานมากในการโคจรครบรอบ ครั้งล่าสุดที่มันเข้ามาใกล้ๆโลกก็ปีคศ 1986
ๆ ครับ ผมยังเด็กๆอยู่เลยตอนนั้นจำได้ลางๆ
ค่ะ แล้วครั้งต่อไปที่เขาคำนวณไว้ก็คือปีคศ 2061 นู่นเลยค่ะ
โห อีกนานเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ วงโคจรที่มันยาวนาน แต่ก็คาดการณ์ได้ค่อนข้างแม่นยำเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้มันพิเศษ คือพอรู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ การปรากฏตัวแต่ละครั้งมันก็เลยกลายเป็นเรื่องสำคัญของคนในยุคนั้นๆไปเลย
ครับ แล้วเรื่องชื่อฮัลเล่ล่ะครับ ทำไมถึงชื่อนี้ทั้งๆที่ดาวหางมันน่าจะมีมาตั้งนานแล้ว
อ๋อค่ะ อันนี้น่าสนใจมากค่ะ คือย้อนไปประมาณศตวรรษที่ 18 เนี่ยค่ะ มีนักดาราศาสตร์ชาวอังกฤษชื่อเอ็ดมอนด์แฮลเล่นะคะ เขาได้รวบรวมบันทึกการสังเกตดาวหางในอดีตหลาย ๆ ครั้ง โดยเฉพาะที่เห็นในปี 1531 1607 แล้วก็ 1682
ครับ3ครั้งนี้
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็สังเกตเห็นว่า เอ๊ะ ดาวหางที่เห็นใน 3 ปีนี้ ลักษณะการโคจรมันคล้ายกันมาก ๆ เลย
อ๋อ ก็เลยสงสัยว่า หรือมันจะเป็นดาวหางดวงเดียวกัน
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่ที่สำคัญคือเขาไม่ได้แค่สงสัยเฉยๆ เขาใช้ความรู้เรื่องกฎแรงโน้มถ่วงของนิวตันมาคำนวณวงโคจรย้อนหลัง แล้วก็ทำนายไปข้างหน้าด้วย แล้วเขาก็กล้าทำนายเลยนะคะว่า ดาวหางลักษณะนี้แหละจะกลับมาอีกครั้งในปี 1758
โอ้โห ทำนายล่วงหน้าหลายสิบปีเลยนะครับนั่น กล้ามาก
ใช่ค่ะ ตอนนั้นถือว่าเป็นการพลิกความเข้าใจเรื่องดาวหางเลยนะ จากที่เคยเชื่อว่าเป็นลางร้าย คาดเดาไม่ได้ ก็กลายเป็นวัตถุธรรมชาติที่มีวงโคจรแน่นอน
ๆ แล้วพอถึงปี 1758 มันกลับมาจริงๆไหมครับ
กลับมาจริง ๆ ค่ะ เป๊ะตามที่ทำนายไว้เลย แต่ว่าน่าเสียดายที่ตัวเอ็ดมุนด์ฮัลเลย์เองเขาเสียชีวิตไปก่อนแล้ว ไม่ได้อยู่เห็นด้วยตาตัวเอง
อ้าวเหรอครับ น่าเสียดายจัง
ค่ะ แต่การค้นพบของเขาก็ยิ่งใหญ่มาก จนวงการดาราศาสตร์ก็เลยยกย่องเขา ด้วยการตั้งชื่อดาวหางดวงนี้ตามชื่อเขาว่า ดาวหางฮัลเลย์ตั้งแต่นั้นมาเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ พอฟังแบบนี้แล้วมันไม่ใช่แค่ดาวหางธรรมดาจริง ๆ ด้วย เหมือนเป็น สักขีพยานข้ามกาลเวลาที่เชื่อมคนแต่ละยุคเข้าด้วยกันเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ มันมีความผูกพันแบบนั้นจริง ๆ มีบันทึกเก่าแก่มาก ๆ ที่เชื่อว่าเป็นการเห็นดาวหางฮัลเลย์นะคะ อย่าง นักดาราศาสตร์จีน บันทึกไว้ตั้งแต่ 240 ปีก่อนคริสตกาลนู่นเนี่ย
โห เก่าแก่ขนาดนั้นเลย
ค่ะ หรือภาพวาดของชาวบาบิโลนก็มี หรือบางทีก็มีการเชื่อมโยงกับตำนานเก่าๆ ดาวนำทางในคัมภีร์อะไรแบบนี้ด้วยค่ะ
มีเรื่องเล่าอะไรที่แบบเกี่ยวกับคนดัง ๆ กับดาวหางดวงนี้ไหมครับ
มีเรื่องของ Mark Twain ค่ะ นักเขียนชื่อดังชาวอเมริกัน
อ๋อ Mark Twain
ใช่ค่ะ เขาเกิดปี 1835 ซึ่งเป็นปีที่ดาวหางฮัลลีย์โคจรเข้ามาใกล้โลกพอดีเลย แล้วตัวเขาเองเคยพูดติดตลกไว้ด้วยนะคะว่าแบบเขามาพร้อมกับดาวหาง แล้วก็คงจะไปพร้อมกับดาวหางนี้แหละ
ครับ แล้วยังไงต่อครับ
ปรากฏว่ามันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ ค่ะ
จริงนะครับ
จริงค่ะ Mark Twain เสียชีวิตในปี 1910 ซึ่งก็เป็นปีที่ดาวหางฮัลเลย์กลับมาอีกรอบพอดีเป๊ะเลย
โอ้โหขนลุกเลยครับ ไม่น่าเชื่อ
ใช่ค่ะ มันยิ่งทำให้เห็นว่า มนุษย์เราเนี่ยมักจะหาความหมายเชื่อมโยงตัวเองเข้ากับปรากฏการณ์ใหญ่ ๆ ในจักรวาลเสมอเลยนะคะ
ครับ น่าทึ่งจริง ๆ ครับ ทีนี้การรอคอยครั้งต่อไป ปี 2061 อีกตั้งเกือบ 40 ปีเลยนะครับ มันก็ทำให้คิดเหมือนกันนะครับว่า พอถึงตอนนั้น โลกเราจะเป็นยังไง ตัวเราเองจะเป็นยังไง จะได้เห็นไหม
คุณค่าของเวลาปัจจุบัน แล้วก็ประสบการณ์ที่เราอยากจะแบ่งปันกับคนสำคัญของเรา ลองนึกภาพว่าคนรุ่นปู่ย่าตายายเราเคยเห็นดาวดวงนี้ แล้ววันหนึ่งรุ่นลูกรุ่นหลานเราก็จะได้เห็นมันอีกครั้งบนท้องฟ้าผืนเดียวกัน
ครับ เป็นความรู้สึกที่เชื่อมโยงกันจริง ๆ นะครับ ดาวหางฮัลเลย์นี่เลยเป็นมากกว่าวัตถุท้องฟ้าจริง ๆ มันคือสัญลักษณ์ของการรอคอย ความหวัง การเชื่อมโยงของผู้คนข้ามยุคสมัย
ใช่ค่ะ และอาจจะรวมถึงความปรารถนาลึกๆ ที่เราอยากจะมีใครสักคนร่วมมอง ร่วมรอประสบการณ์พิเศษนี้ไว้ด้วยกัน
ครับ การโคจรกลับมาของมันก็เหมือนเตือนให้เราเห็นคุณค่าของการเฝ้ารอสิ่งดีๆ ร่วมกันนะครับ
ค่ะ เป็นการรอคอยที่มีความหมายนะคะ
เหมือนอย่างที่บทเพลงดาวหางฮัลเลย์ของวง Fellow Fellow เขาร้องไว้ตอนท้ายเลยนะครับ ที่ว่า ดาวที่ฉันยังไม่เคยเห็นมาก่อน ขอให้ถึงวันนั้นได้มีเธอรอดูมันด้วยกันกับฉัน ครับสำหรับวันนี้ถ้ามีข้อคิดเห็น หรือว่าอยากจะแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับดาวหางฮัลเลย์หรือความรู้สึกเกี่ยวกับการรอคอยแบบนี้ ก็คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ